เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะอยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอเย่นะครับผมก็ไม่รู้จะโอเย่ไปทำไมนะก็มันเป็นสไตล์ของผมนะอย่างที่บอกกันไปนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะเราจะมาสอนสร้างเกี่ยวกับรถกันนั่นเองนะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะฮะก็เป็นรถ Ferrari F1 นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะนี่กำลังขับรถอยู่เลยนะก็สามารถนั่งได้ด้วยนะก็มีพวงมาลัยนั่นเองนะฮะแบบแนว Ferrari เลยนะฮะก็แบบ นะฮะทำเสียง <laughs> เองซะอีกนะครับผมนี่เป็นไงนะครับผม นะฮะก็พอดีผมไม่อยากเอาวางไว้บนถนนนะก็เลยแบบตรงนี้ก็อยากจะทำแบบเป็นเสาแบบ แบบอะไรแบบโชว์รูมโชว์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ นะฮะ โอเคมาอุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยนะฮะนี่ก็เตรียมกันให้เรียบร้อยนะฮะก็กด stop นะฮะแล้วก็ไปเตรียมของกันให้เป็นที่ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ ต่อมานะเมื่อคุณผู้ชมนะฮะเตรียมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการ วางบล็อกตรงนี้เลยนะเดี๋ยวส่วนแท่นตรงนี้นะครับก็ประมาณยาวประมาณ11บล็อกนะครับผมก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมอยากใช้ก็แล้วแต่นะฮะก็วางไปเลยนะนี่ปึ๊บปึ๊บ นะก็เว้นไว้1ช่องนั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะแล้วก็ยาวมา1 2 3 4 5นะเอาเว้นไว้5บล็อกนั่นเองนะครับผมนี่เว้นไว้5บล็อกนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเอาบล็อกนะฮะอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วางไปหรือจะใช้ขนแกะก็ได้นั่นเองนะหรือจะใช้สีไหนก็ได้นะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ นะเราก็ ทำการวางตรงนี้ไปก่อนนะครับ1 2 3นะครับ3บล็อกนะครับส่วนตรงนี้นะฮะเราก็วางแบบนี้ไปนะครับแล้วก็ทุบตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็วางแบบนี้ไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะข้างหน้านะครับเดี๋ยวเรา วางตรงสปอยเลอร์ข้างหน้าก่อนนะครับก็วางแบบนี้วางแบบนี้ไปนะครับแล้วก็ตามด้วยแผ่นเล็กนั่นเองนะครับ นั่นเองนะครับ แล้วก็ <coughs> เอา อายเฉยเลยต่อมานะครับผมต่อมาแล้วก็เดี๋ยวเอาป้ายนะป้ายก็เอาป้ายออกมานะครับแล้วก็ติดตรงนี้เลยนะฮะปึ๊บ นะครับ นี่นั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะแล้วก็อย่าลืม เอาปุ่มออกมานะครับเอามาติดตรงนี้ชึบ นะครับมันจะได้ดูเป็นล้อนะฮะเสมือนจริงนั่นเองนะครับ แล้วก็เก็บไปนะครับต่อมานะครับตรงนี้นะฮะเราก็ทำการเอารางรถไฟนะครับมาวางเลยนี่นะครับ ถ้าใครมันวางแล้วมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะหันมาทางนี้นะฮะแล้วก็ทำการทุบตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะหันมาแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็วางไปนะครับแล้วก็ เอาตัวรถไฟวางไปเลยนี่นะครับไง นะเราก็สามารถนั่งได้นั่นเองนะครับแล้วก็เอากรอบรูปนะฮะที่ใส่รูปนั่นเองนะกับประตูเปิดปิดนะฮะแล้วก็ไปนั่งข้างในนะฮะแล้วก็ใส่กรอบรูปไปเลยนะแล้วก็ตามด้วยพวงมาลัยนั่นเองนะฮะนี่นะครับ นะครับ ก็เก็บไปนะครับ ต่อมานะเราก็เอาอันนี้นะฮะมาวางตรงนี้ไป ชึบ เป็นเครื่องรถยนต์นั่นเองนะเป็นเครื่องรถเฟอร์รารี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเย็นละแป๊บนึงเดี๋ยวปรับกลางวันก่อน นะครับ โอเคต่อมานะครับเราก็เดี๋ยวเอา ขนแกะนะครับสีแดงวางตรงนี้ไป นะฮะ3บล็อกนะครับ1 2 3นะครับผมต่อมานะฮะเราก็ทำการ เอา หิมะนะครับหิมะนะฮะวางตรงนี้ไปนะครับ1 2นะครับผมแล้วตรงนี้นะฮะเราก็วางไปประมาณ3ชั้นนะครับ1 2 3ตรงนี้ก็ประมาณ5ชั้น1 2 3 4 5นะครับผม มันจะได้ไหมนะก็1 2 3 4 5 6ประมาณ6บล็อกนะเดี๋ยวตรงนี้นะฮะวางไปสัก1 2 2 3 4 4แล้วกันนะตรงนี้4นะครับผมส่วนตรงนี้1 2 2 2นะตรงนี้2ตรงนี้4นะตรงนี้ก็5นะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะ1 2 1 2 3 4ตรงนี้ก็1 2 3 4 5 6 6นะครับ6เมื่อกี้ไม่ได้5นะครับ6บล็อกนะครับตรงนี้4ตรงนี้2หรือ3วะ2 2 3นี่แหละนะครับผมให้มันได้แบบนี้แหละนะครับ นะต่อมาเราก็เก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอากรอบรูปนะฮะกรอบรูปที่ใส่กรอบรูปนะฮะมาวางตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ใส่นี้เข้าไปนะครับนี่นะฮะ ก็เก็บไปเลยนะแล้วก็เอานี้มาใส่อีกทีหนึ่งนะครับใส่ข้างในนะครับใส่ในกรอบรูป นะครับ แบบนี้นั่นเองนะฮะต่อมานะฮะแล้วก็เอากระจกนะฮะสีแดงนะแผ่นบางนั่นเองนะครับวางแบบนี้ไปนะครับ นะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกมาก่อนนะครับอันนี้เราเก็บไปนะครับ โอเคต่อมานะครับเราก็ทำการวางแผ่นบันไดนะครับแผ่นบันไดนรกนั่นเองไม้นรกนั่นเองนะครับวางแบบนี้ไปนะครับแล้วก็ ให้มันหันยื่นออกมาทางนี้นะฮะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เราก็วางแบบนี้ไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเราก็วางข้างล่างไปทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยบล็อกนี้นะฮะวางเป็นปีกสปอยเลอร์หลังนั่นเองนะครับแบบนี้เลย นะต่อมานะครับเราก็หยิบป้ายออกมานะครับมาติดตรงนี้นะครับ นะแล้วก็ติดอีกด้านหนึ่งด้วย ส่วนข้างหลังนะครับแล้วก็ติดไปเลยนี่นะครับ นะครับใครจะติดป้ายทะเบียนก็ได้นะครับผม เนี่ยติดป้ายทะเบียนตรงเนี้ย <laughs> มันจะดูมันไม่ค่อยเหมือนรถเท่าไหร่นะครับเอาทุบอีกเอา นะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับรถ Ferrari F2 นะครับ เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถ Ferrari F1 นั่นเองนะครับผม F2 นั่นเองนะฮะ F เอ้ยเดี๋ยวนะ1เอ้ย เลข1ก็2นี่ไม่ใช่พูดผิดผมพูดผิดนะฮะก็ต้องขอไปคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะFerrari F1 แล้วกันนะฮะง่ายๆนะครับหรือ F1 นั่นแหละนะครับ2ก็2นี่หว่านะครับผมพูดผิดนะครับโทษทีนะครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะก็อย่าลืมกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจากผมนั่นเองนะจาก RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้เย่นั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะ โอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ